ยังไม่คิดว่าเด็กมหาลัยคนหนึ่งจะมีหนี้หลักล้าน เราก็เข้าใจว่าช่วงที่แม่ไม่มีพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงเรา ชีวิตความเป็นจริงกับชีวิตความฝันนะแยมสู้กับมันจนแบบแยมแทบจะสูญเสียทุกอย่างเลยก็ว่าได้ เฮ้ยฝันไปเหอะ ในอนาคตอาจจะไม่อนุญาตให้เราฝันแบบนี้ก็ได้
ทำไมถึงเอาแต่นอนกลางวันอ๋อเพราะว่ากลางวันมันมีแดดวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะ
ก่อนหน้านี้แยมทำงานประจำค่ะ เป็นงานประจำในรูปแบบของการผลิตสื่อเสียง แต่ว่าเป็นเสียงนิทานนะคะ ก็คือเหมือนนิทานที่เราฟังกันปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่ามีแต่เสียง มันก็คือรูปแบบรายการพอดแคสต์ ณ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำการบรรยายไปด้วย แล้วก็พากย์เสียงตัวละครในนิทานไปด้วย มันก็เลยส่งผลให้มีทักษะในเรื่องของการใช้เสียงมาจนถึงอาชีพปัจจุบันนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นมันมาจากความชอบของแยมด้วยค่ะคือปกติแยมเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนมาตั้งแต่ยังเล็กๆและให้ดูหนังกับดูวิดีโออะไรเงี้ยตอนช่วงวันเสาร์ก็เลยติดเป็นความชอบค่ะ เอาเสียงคำพูด ในการ์ตูนเอามาเล่นกับตุ๊กตาเอามาเล่นกับช้อนเอามาเล่นกับตะเกียบอะไรเงี้ยจนมันกลายเป็นความชอบมาจนถึงช่วงมัธยมช่วงมหาวิทยาลัย ช่วงมหาวิทยาลัยแยมได้เริ่มทำโปรเจกต์ซึ่งเป็นโปรเจกต์นิทานเสียง แยมต้องบอกก่อนว่าแยมเป็นคนต้นทุนน้อยค่ะ แยมณช่วงมหาวิทยาลัยแยมไม่มีกล้อง เหมือนคนอื่นๆเขาแล้วด้วยความที่เสียงอ่ะคือต้นทุนมันอยู่ในตัวของแยมอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเราทำงานด้านเสียงเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นทักษะที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็หากลุ่มเป้าหมายที่โอเคละ กลุ่มเป้าหมายไหนจะตรงจุดกับสื่อเสียงของเรามากที่สุด ก็ต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ชอบการฟังมากที่สุด แล้วก็การฟังมีผลต่อเขามากที่สุด ก็เลยเลือกเป็นกลุ่มเด็กที่พิการทางสายตาค่ะ ผลงานชิ้นนี้ก็คือณตอนนี้เขาก็ยังใช้เป็นผลงานต้นแบบของโรงเรียนสันติจินตนาอยู่นะคะ คราวนี้มันมีแกร็บหนึ่งที่เขาประกาศรับสมัครเป็นผู้ผลิตรายการเด็กเป็นผลิตรายการวิทยุ ตอนนั้นยังไม่เป็นพอดแคสต์เป็นรายการวิทยุ เราก็เลยอ่ะโอเค เราเคยมีผลงานเสียงชิ้นนี้ที่เราเคยทำเอาไว้แล้วอ่ะก็ไม่เสียหายถ้าเราแบบจะหยิบผลงานชิ้นนี้ไปส่ง แยมก็หยิบผลงานชิ้นนี้ไปส่งเหมือนกันแบบโดยที่แบบไม่ได้ต่อเติมอะไรเลย วันต่อมาก็คือมีสายโทรเข้ามาว่า สนใจนะแบบอยากจะให้มาร่วมงานกันงานแรกที่พากย์ก็เป็นนิทานเสียงเลยค่ะ ก็พากย์เล่านิทานปกตินี่แหละค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีเจ้ากระต่ายน้อยนอนอยู่ใต้ต้นไม้ และมีเจ้าเต่าเดินต้วมเตี้ยมมา กระต่ายน้อยได้สะดุ้งตัวตื่นคิดว่าเจ้าเต่านั้นมาก่อกวนตน จึงได้ร้องทักไปว่า
เฮ้ยเจ้าเต่าทำไมเจ้าเดินมาแบบนี้ล่ะหาเรื่องกันใช่ไหม
ก็จะเป็นประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ก็คือมูดของการเล่านิทานเลยค่ะ ก็จะบวกการตัดต่อเข้าไปด้วยใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์ทำเองทั้งหมดเลย คือผู้ผลิตรายการนี่คือเป็นตั้งแต่เลือกบทบรรยาย พากย์เสียงตัวละครตัดต่อ แล้วก็เช็คทุกอย่าง recheck แล้วก็ส่งเหลือแค่อย่างเดียวน่าจะ <laughs> เอาไว้เปิดแล้วค่ะผลิตอยู่นานเหมือนกันค่ะระยะเวลา4 ปีเกือบ5 ปีได้ จุดที่มันทำให้แยมเริ่มเปลี่ยนเลยก็คือช่วงโควิดก่อนโควิดก็คือจะมีช่วงที่แยมทำงานประจำแล้วแยมสูญเสียแม่ช่วงนั้นคราวนี้เนี่ยมันก็ทำให้แยมเป๋ไปประมาณนึงเลยแล้วก็ในช่วงโควิดมันทำให้แยมได้เห็นลู่ทางอะไรบางอย่างณตอนนั้นก็คือมีคนเต้นเจนุ่นโบทำบราวนี่แล้วณตอนนั้นแยมคิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าจะมีนักพากย์นิทานหรือนักพากย์การ์ตูนเพิ่มไปใน TikTok สักคนนึงอะไรเงี้ยก็เลยลองทำผลตอบรับมันดีเกินคาดมากแยมไม่ทราบว่าแบบเฮ้ยมันจะมีคนชอบในสิ่งที่เราทำมากขนาดนี้เป็นคลิปฝึกพากย์เลยอะแบบจ่าหัวคลิปว่าฝึกพากย์เสียงตาม TikTok อะไรเงี้ยทุกคนก็เลย อาจจะอึ้งว่าอ๋อคนนี้ดูแปลกดีนะคือแบบเขาแปลกดีหรือแบบเขามีความสามารถดีอะไรเงี้ยก็เลยขอกันเข้ามาเรื่อยๆว่าอยากจะให้แบบลองพากย์เสียงตัวนั้นซิลองพากย์เสียงตัวนี้ซิก็เลยกลายเป็นคลิปต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยมีคนชอบจนตัวแยมเองอะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองคนนึงอะพี่คือแยมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยด้วยความที่ต้นทุนเราไม่ได้เท่ากับคนอื่นมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกพอเราได้อะไรกลับมาเราเหมือนว่ามันค่อยๆเติมอ่ะมันเหมือนค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มก็เลยทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเก็บมาเป็นคลังเสียง100 เสียงได้ในคลิปใน YouTube อ่ะ ช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่มตกงานลดงานกันเกิดขึ้นช่วงนั้นแยมก็หวั่น <laughs> เราต้องพูดตามตรงว่าเราหวั่นเพราะว่าเราก็เป็นพนักงานคนหนึ่งในองค์กรเราก็อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมแค่อยากจะหารายได้เพิ่มก็เลยทำ TikTok นี่แหละค่ะจากเล็กๆอ่ะยังไม่มีผลงานสปอนเซอร์นะคะก็จะมีงานพากย์เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากปกติเรารับเป็นฟรีแลนซ์เราก็เริ่มรับเพิ่มขึ้นพอเราได้เริ่มเห็นลู่ทางตรงนี้โอเคมันสามารถแบบหารายได้เพิ่มให้กับเราได้พอเราทำไปได้สักระยะหนึ่งมีผู้ติดตามประมาณ 400,000 ละก็จะเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามาบ้างเพราะหลังจากที่สปอนเซอร์เข้ามาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเองก็สามารถทำตรงนี้ได้จริงๆนะก็เลยตัดสินใจเป็นเฮือกสุดท้ายที่ทำให้แยมตัดสินใจว่าเราอยากจะมาทำตรงนี้เต็มตัวแล้วเราจะปล่อย FC ของเรา 500,000 คน 1 ล้านคนไว้แบบนั้นจริงๆหรอก็เลยมีความคิดว่า งั้นเราออกมาแล้วทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ดีกว่า การพากย์จริงๆจังๆเนี่ยมันเริ่มหลังจากที่แยมเสียทุกอย่างแล้วก็ได้ค่ะ คือแยมเสียพ่อไปตอนม.3 ช่วงที่แยมเสียพ่อแยมเหมือนเสียเสาหลักของบ้านอะพอหลังจากที่แยมเสียเสาหลักของบ้านแล้วมันกลายเป็นว่ามันต่อเนื่องมาจนถึงคุณแม่ บวกด้วย หนี้สินตอนนั้นที่แม่ยังเคลียร์ไม่เสร็จของพ่อที่ต่อเนื่องกันมายังไม่คิดว่าเด็กมหาลัยคนหนึ่งจะมีหนี้หลักล้าน โดยที่เราก็เข้าใจว่าช่วงที่แม่ไม่มีพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงเรา ก็ต้องมีการกู้ยืมกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เราตั้งสติก่อน เรารับงานประจำก่อน เราเลี้ยงน้องเราให้ได้ก่อน พอหลังจากนั้นได้ประมาณ 3 ปีค่ะ แยมทำงานผลิตสื่อเสียงได้ประมาณ 3 ปี แยมก็เสียยาย พอเสียยายปุ๊บเหมือนแยมเข้าถึงสัจธรรมบางอย่าง ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้ไหมวะ ชีวิตคนเรามันแค่นี้จริงๆ แค่เกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างแล้วก็เสียไปอะเราก็ทำตามใจเราบ้างเถอะ ทำตามความชอบเราบ้างเถอะ ทำตามความฝันเราบ้างเถอะ เป็นจุดที่พลิกเลยก็ว่าได้จากวัยรุ่นเป็นวัยทำงานเต็มตัว แยมแลกมาด้วยการต่อรองกับความจริงยากเหลือเกินพี่ ชีวิตความเป็นจริงกับชีวิตความฝันอะแยมสู้กับมันจนแบบแยมแทบจะสูญเสียทุกอย่างเลยก็ว่าได้ อย่างที่แยมบอกว่าชีวิตแยมแม่งติดโคตรติดลบอะติดลบด้วยหนี้หลักล้านจากแบบของแม่ที่ยังเคลียร์ไม่จบ จนแยมต่อรองกับมัน จนแยมคิดว่าฝันไปเถอะ แค่ลงมือทำมัน ก่อนที่อนาคตเราจะไม่มีโอกาสได้ฝันอะไรเงี้ย ถ้าจะให้เลือกว่าฟ้าประทานพรบทนี้มากับชีวิตที่จะต้องเจอแบบนี้ หรือ ถ้าฟ้าไม่ประทานพรแต่ชีวิตดีกว่านี้ แยมเลือกแบบนี้ดีกว่า แยมรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางให้แยมเป็นแยมทุกวันเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่มีแยมวันนี้ก็ได้ที่แบบบอกทุกคนว่าเฮ้ยฝันไปเถอะ ในอนาคตอาจจะไม่อนุญาตให้เราฝันแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้แยมเริ่มมองอนาคตได้แล้วค่ะ แยมเริ่มมองอนาคตได้บ้างแล้ว จากแต่ก่อนแยมไม่กล้ามอง เข้าใจคำว่ามืดแปดด้านไหมพี่ มันมืดแปดด้านจริงๆ คือเราไม่รู้ว่าเราจะไปข้างหน้าดีไหม เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราไปข้างหน้าแล้วข้างหลังน้องเราล่ะ ณ ตอนนี้ถามว่าทำตามฝันไหม มันเกินฝันแยมไปมาก พอเวลาแยมได้รับอะไรมา มันเหมือนกับการเพิ่มขึ้น จากชีวิตติดลบกลายเป็นเสมอศูนย์ คราวนี้พอแยมได้รับอะไรมันเหมือนกับการบวกเพิ่มค่ะ ในตอนนี้แยมมีความหวังและความฝันอยู่ในอนาคตว่าแยมอยากจะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ เพื่อที่ในอนาคตอาจจะมาเป็น วิทยากรครูฝึกสอนเผยแพร่ความรู้ให้กับเด็กที่มีภาวะอย่างแยมมาก่อนหน้านี้ที่แบบเป็นคนไม่กล้า เป็นคนอยู่ต่างจังหวัด เป็นคนไม่กล้าคิดฝัน แยมอยากให้แรงบันดาลใจกับเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ถ้าน้องๆมีความฝันนะตอนนี้น้องๆลงมือทำมันเถอะค่ะ ก่อนที่ในอนาคต มันอาจจะไม่อนุญาตให้เราฝันแบบนี้แล้วก็ได้ ขอแค่น้องลงมือแยมไม่คิดว่าชีวิตเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนนึงที่แบบว่านั่งเล่นกับช้อนกับตะเกียบแล้วก็แบบเห็นงานศพไม่ซ้ำกันในแต่ละปีอะไรเงี้ยจะมีคนติดตาม2ล้านกว่าเกือบ3ล้านอะไรเงี้ยได้แยมรู้สึกว่าแยมขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มีทุกคนที่แบบดูคลิปแยมมันก็ไม่มีคลิปต่อๆไปที่แบบที่มีแยมแยมรู้สึกว่าขอบคุณมากจริงๆค่ะ